The Truth เจาะลึกจริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
สะพัดทักษิณขู่ลั่นพรรคร่วมขับพ้นรัฐบาลหลังภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติประชาชาติจ่อเทร่างกฎหมายกาสิโน แห่จับตาหลังสะพัดทักษิณแจ้งแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลหากไม่เห็นชอบร่างกฎหมาย Entertainment Complex เตรียมขับพ้นรัฐบาล ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเมื่อวันที่ 7 เมษายน 68 ค่ะรายงานข่าวแจ้งว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้กำชับไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลให้โหวตรับหลักการในวาระแรกร่างพระราชบัญญัติหรือพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรที่จะเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวาระแรกวันที่ 9 เมษายนนี้หากพบว่าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนแตกแถวจะพิจารณาให้ออกจากรัฐบาลทันทีอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้มีคำสั่งตรงไปที่แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งพรรคภูมิใจไทยพรรครวมไทยสร้างชาติจะโหวตกันอย่างพร้อมเพรียงหรือไม่และต้องจับตาว่าพรรคประชาชาติที่มีสสจำนวน 9 คน โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคเป็นชาวพุทธเพียงคนเดียว ส่วนสสอีก 8 คนที่เป็นชาวมุสลิมและมีฐานเสียงหลักอยู่ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามจะลงมติร่างพรบฉบับดังกล่าวอย่างไร เพราะการพนันขัดต่อหลักศาสนา โดยเมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจเอกทวีก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งเป็นวันที่เห็นชอบร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร โดยระบุว่าติดภารกิจล่วงหน้านอกจากนี้พันตำรวจเอกทวียังไม่นำเรื่องกฎหมายดังกล่าวมาพูดคุยกับสสอีกทั้ง 8 คน นอกจากนี้เมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานายสุกาโนมัทธาสสยะลาพรรคประชาชาติได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวถึงการแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติต่อครม.และประธานวิปรัฐบาลพร้อมกับโพสต์หนังสือของพันตำรวจเอกทวีหัวหน้าพรรคที่แจ้งต่อเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับข้อสังเกตอาทิข้อกังวลเรื่องอาชญากรรมเพราะจะมีชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศจำนวนมากผลกระทบต่อเด็กและเยาวชนอาจจะทำให้เกิดการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐจะเกิดความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจจริงหรือไม่ จึงควรที่จะให้ไปศึกษาเพิ่มเติมว่าจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ ขณะเดียวกันล่าสุดเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมาพันตำรวจเอกทวีก็ได้ทำหนังสือถึงนายวิสุทธิ์ ชัยนรุณสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรเรื่องความเห็นร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หนังสือดังกล่าวมีรายละเอียดว่าสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งมติของครม.เมื่อวันที่ 27 มีนาคมที่ผ่านมาเรื่องเห็นชอบร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรของกระทรวงการคลังที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วและให้ส่งคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาก่อนเสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปความละเอียดแจ้งแล้วนั้นกระทรวงยุติธรรมขอเรียนว่าได้ทำหนังสือเรียนเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อประกอบการพิจารณาของครม.ในเรื่องนี้เอาไว้ตามเอกสารสิ่งที่ส่งมาด้วย2ข้อซึ่งใน2ข้อนั้นระบุได้ว่าการพัฒนาธุรกิจบันเทิงรูปแบบใหม่ให้เป็นสถานบันเทิงครบวงจรอาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อพัฒนาการของเด็กหรือเยาวชนที่เป็นกำลังสำคัญของประเทศในเรื่องนโยบายการศึกษาที่เคยมุ่งเน้นให้เยาวชนเป็นผู้ที่มีศีลธรรมอันดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันยาเสพติดอบายมุขตามหลักคำสอนทางพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติหลักการศาสนาอิสลามหรือศาสนาอื่นๆซึ่งกระทรวงยุติธรรมก็ได้พิจารณาแล้วเห็นควรให้ความสำคัญกับหลักการที่ต้องห้ามอย่างชัดเจนในด้านศาสนาและวัฒนธรรมจึงเห็นควรให้ร่างพรบมีบทบัญญัติที่คำนึงถึงหลักการดังกล่าวด้วยโดยอาจจะเพิ่มเติมในบทบัญญัติที่เกี่ยวกับขอบเขตพื้นที่การบังคับใช้กฎหมายหรือการเพิ่มข้อพิจารณาด้านศาสนาและวัฒนธรรมของประชาชนในท้องที่ที่จะกำหนดให้เป็นพื้นที่ในการอนุญาตภายใต้นโยบายสถานบันเทิงครบวงจรทั้งนี้เพื่อให้กฎหมายใช้บังคับได้อย่างมีประสิทธิภาพและสอดคล้องกับวิถีการดำรงชีวิตของประชาชนจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
แม่ทัพภาคที่2เหลือทนลงพื้นที่เองสั่งปิดพื้นที่เพิ่มหลังทราบข่าวกองกำลังติดอาวุธชายแดนเร่งผลิตท้าทายทหารไทย แม่ทัพภาคที่ 2 สุดจะทนแล้วลงพื้นที่ชายแดนเองสั่งตรวจเข้มเพิ่มหลายจุดหลังทราบข่าวว่ากองกำลังติดอาวุธเร่งผลิตยาเสพติดส่งเข้ามาขายในประเทศไทยท้าทายเจ้าหน้าที่รัฐ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเมื่อวันที่ 5 เมษายน 68 ค่ะเวลา 16 นาฬิกาพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 พลโทบุญสินพาดกลางเป็นประธานการแถลงข่าวการตรวจยึดยาเสพติดหรือยาไอซ์จำนวน 300 กิโลกรัมมูลค่าหลายร้อยล้านบาทโดยมีนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยปลัดจังหวัดเลยและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ประกอบไปด้วยมทพ 28 ผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมที่ 3 ตำรวจภูธรจังหวัดเลยนายอำเภอปากชมตชด.ที่ 246 และฝ่ายปกครองอำเภอปากชมร่วมแถลงข่าวการตรวจยึดในครั้งนี้ณค่ายศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลยกรณีเมื่อวันที่ 2 เมษายน 68 เวลา 21:50 น.ร้อยชกทพ 2109 และร้อยชกทพ 2110 ชกทพ 21 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีภายใต้การอำนวยการของพันเอกอินทราวุฒิทองคำบัญชาการผบชกทพ 21 หลังได้รับทราบข่าวว่ามีความเคลื่อนไหวของกลุ่มค้ายาเสพติดเข้ามาในพื้นที่จึงทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณริมถนนหมายเลข 211 พื้นที่บ้านห้วยขอบตำบลหาดคัมภีร์อำเภอปากชมจังหวัดเลยเพื่อป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดตามพรบต่างๆได้ตรวจพบรถยนต์เก๋ง1คันแล่นเข้ามายังจุดตรวจเจ้าหน้าที่จึงได้ให้สัญญาณหยุดรถเพื่อสอบถามและทำการตรวจค้นแต่ว่าคนขับหรือนายพจน์มณีนพทราบชื่อในภายหลังได้ทำพิรุธผิดสังเกตพูดจาวกวนไปมาคล้ายกับผู้กระทำความผิดและอีกสักพักก็ได้มีรถยนต์อีกคันหนึ่งแล่นเข้ามาที่จุดตรวจเพื่อสอบถามนายนาถพิมพาทราบชื่อในภายหลังเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวของทั้งสองคนไปทำการสอบสวนและก็ซักถามอย่างละเอียดผลการสอบสวนทั้งสองคนให้การยอมรับว่าตนเสพยาบ้ามาและทั้งสองก็รู้จักกันได้รับการจ้างให้มารับยาเสพติดในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยโดยได้รับค่าจ้างคนละ 100,000 บาทต่อมาในวันที่ 3 เมษายน 68 เวลา 3:30 น.หน่วยได้ทำการขยายผลทำการซุ่มเฝ้าตรวจพื้นที่บ้านห้วยขอบตำบลหาดคัมภีร์อำเภอปากชมจังหวัดเลยพร้อมติดตามรถเป้าหมายที่คาดว่าจะมาขนยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่พบรถยนต์ต้องสงสัยเข้ามาจอดพร้อมกับมีกลุ่มชายชุดดำหลายคนกำลังขนกระสอบสีดำขึ้นรถยนต์ดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงทำการแสดงตัวเข้าจับกุมขณะนั้นกลุ่มชายชุดดำก็ได้สังเกตเห็นแล้วก็ได้ทิ้งกระสอบไป และอาศัยความชำนาญในพื้นที่วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า จากการสนธิกำลังเข้าตรวจสอบกับสภ.ปากชม ตชด. 246 ฝ่ายปกครองอำเภอปากชมและหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ พบว่าเป็นยาเสพติดจำนวน 8 กระสอบเป็นยาไอซ์น้ำหนัก 300 กิโลกรัม รถยนต์จำนวน 2 คัน พร้อมกับผู้ต้องหา 2 ราย หน่วยจึงได้นำของกลางทั้งหมดมาแถลงข่าวที่บก.ชก.ทพ. 21 ค่ายศรีสองลักษณ์อำเภอเมืองจังหวัดเลย ในวันนี้ต่อเหตุการณ์ตรวจยึดจับกุมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้พลโทบุญสินพาดกลางได้กล่าวต่อสื่อมวลชนว่าขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้บูรณาการจะนำไปสู่การตรวจยึดจับกุมในครั้งนี้และขอชื่นชมผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2109 ผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2110 และแหล่งข่าวภาคประชาชนที่ให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์จนสามารถตรวจยึดได้ในครั้งนี้ ซึ่งก็เป็นที่เชื่อกันค่ะว่ากลุ่มกระบวนการยังคงพยายามที่จะดำเนินการลักลอบนำเข้ายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ในการตรวจยึดในครั้งนี้ของกลางซึ่งเป็นยาไอซ์มูลค่าสูงมาก ถ้าเข้าไปยังพื้นที่ตอนไหนได้ก็จะเพิ่มมูลค่ามหาศาล ซึ่งพันเอกบุญสินพาดกลางก็ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยเพิ่มความเข้มงวดในการเฝ้าระวังจุดผ่านแดนถาวรในพื้นที่ การเฝ้าระวังทั้งทางบกทางน้ำในการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดโดยใช้เทคโนโลยีที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเช่นกล้องวงจรปิด กล้องตรวจการเวลากลางวันและกลางคืน โดรนตรวจการแล้วก็ในอนาคตอาจจะนำเครื่องเอ็กซเรย์วัตถุต้องสงสัยแบบพกพามาเพิ่ม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจของหน่วย รวมไปถึงได้มีการอนุมัติให้เพิ่มเติมกำลังจำนวน 2 หมวดสกัดกั้นในพื้นที่ที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬและอำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานให้ครอบคลุมในพื้นที่ที่มีความล่อแหลมต่อการนำเข้ายาเสพติด ในห้วงที่ผ่านมามีสถิติการจับกุมในพื้นที่อำเภอชายแดนของจังหวัดเลยจำนวน 165 ครั้ง ผู้ต้องหา 205 ราย โดยมีของกลางเป็นยาบ้ามากถึง 6,604,906 เม็ด ไอซ์ 993 กิโลกรัม และเคตามีน 250 กิโลกรัม และสำหรับการจับกุมในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด 7 จังหวัด 25 อำเภอ จำนวน 632 ครั้ง ผู้ต้องหา 877 คน โดยมีของกลางยาบ้ามากถึง 90,141,732 เม็ด ไอซ์ 3,426 กิโลกรัม เฮโรอีน 124 กิโลกรัม เคตามีน 777 กิโลกรัม และอื่นๆ อีกมากมาย รวมมูลค่ามากถึง 6,100 ล้านบาทเศษ ในโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ก็ได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนให้เป็นกระบอกเสียงและประชาสัมพันธ์ กระจายข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ แจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ให้กับหน่วยงานแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐ ให้สามารถนำไปสู่การตรวจยึดแล้วก็จับกลุ่มกลุ่มกระบวนการค้ายาเสพติดต่อไป พร้อมกับมอบเงินรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้บังคับกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2109 เป็นผู้แทนในการรับมอบ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
จับตาภูมิใจไทยค่ะเปิดหน้าชนจัดใหญ่ 17 ปีพรรคสีน้ำเงินไม่มีสีแดงปนเนวินส่งสัญญาณขวางคาสิโนค่ะ จับตาภูมิใจไทยเปิดหน้าชนค่ะจัดใหญ่ 17 ปีพรรคสีน้ำเงินไม่มีสีแดงปนค่ะเนวินส่งสัญญาณขวางคาสิโนแม้ว่าเสียงในสภาค่ะจะมีมากมายขนาดไหนก็ตามค่ะแต่ว่าที่น่าแปลกใจในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยค่ะจะร่วมสนับสนุนอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องคอยดูในวาระ2นะว่าทางพรรคภูมิใจไทยจะมีท่าทีอย่างไรค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะสรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะจากกรณีเมื่อวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาค่ะที่สนามช้างอารีนาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนายเนวินชิดชอบประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้กล่าวบรรยายพิเศษในหัวข้อแนวทางการพัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ยุคใหม่ภายใต้ความร่วมมือระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกอบจ.ทั่วประเทศว่าสำหรับตนวันนี้เป็นวันที่ตั้งใจมีความหวังและมีความมุ่งมั่นว่าสิ่งที่ตนได้นำเสนอต่อนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัดในวันนี้จะนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของท้องถิ่นและแต่ละท้องถิ่นในประเทศตนใช้เวลาร่วมกับพี่น้องประชาชนโดยการสนับสนุนของภาคราชการ 15 ปีในการสร้างบุรีรัมย์จากเมืองผ่านเป็นเมืองพักถ้าเทียบกับสุรินทร์บุรีรัมย์เป็นเมืองตำน้ำกินนะส่วนสุรินทร์กินน้ำตำนะเป็น2ประโยคที่อธิบายให้เห็นความเป็นอยู่และวิถีชีวิตของพี่น้องบุรีรัมย์ในอดีตนะแต่วันนี้บุรีรัมย์กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วย2เหตุผลค่ะนายเนวินกล่าวอีกด้วยว่าหลักในการพัฒนาเมืองเนี่ยเราเชื่อเรื่องทรัพยากรที่มีความจำกัดนะแต่ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีคำว่าจำกัด วันนี้ไทยจะแข่งอะไรกับใครได้นะอุตสาหกรรมก็เป็นไปไม่ได้ไอทีก็ตามเขาไม่ทันเหลืออย่างเดียวก็คือท่องเที่ยวและบริการนะถ้าไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนลำบากถามว่าจะเอาอะไรไปขายผมบอกลูกหลานของผมในพรรคภูมิใจไทยว่าถึงเวลาที่จะต้องกล้าเสนอกฎหมายคือให้อำนาจประชาชนที่เป็นผู้เสียภาษีในการที่เขาจะเลือกว่าภาษีที่เขาเสียจะส่งไปท้องถิ่นไหนนะนี่คือวิธีเดียวนะที่จะทำให้ท้องถิ่นเข้มแข็งนะนโยบายที่กำหนดจะดำเนินได้อย่างต่อเนื่องยั่งยืน step แรกคือพงด9ค่ะรายได้ส่วนบุคคลต้องให้อำนาจตัดสินใจว่าเขาจะเอาเงินภาษีไปไว้ที่ไหนเรายังให้อำนาจประชาชนในการบริจาคเงินพรรคการเมืองได้ทำไมเราถึงไม่ให้อำนาจประชาชนนะที่จะส่งเงินไปสู่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองนะนี่คือเรื่องที่เราต้องต่อสู้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหลายต้องกลับไปบอกสสของท่านว่าไม่อย่างนั้นให้กลับไปเอาคะแนนที่กรุงเทพนะเพราะภาษีทั้งหมดไปกองอยู่ที่เดียวคือที่ส่วนกลางส่วนภาษีนิติบุคคลขณะที่ modern trade เต็มไปหมดนะถามว่าเอากำไรไปจากพื้นที่เอาไปจากบ้านเราใช่หรือไม่นะแต่เวลาเสียภาษีเนี่ยเสียให้กรุงเทพไปอยู่ส่วนกลางถามว่าแต่ละจังหวัดจะมีชีวิตอยู่อย่างไรนะให้เขามีสิทธิ์การในแบบฟอร์มเสียภาษีพงด9ว่าเขาจะส่งเงินไปลงที่ไหนแล้วแต่ว่าใครเนี่ยจะสำนึกรักบ้านเกิดนะนี่คือการให้อำนาจประชาชนจริงๆไม่ใช่แค่ให้อำนาจประชาชนหลอกๆนี่คือหลักเกณฑ์การสร้างความยั่งยืนความเจริญของท้องถิ่นสำหรับผมนะแน่นอนว่าลูกผมและทีมงานคงพากันไปเสนอกฎหมายแล้วแต่อย่างไรคงไม่เร่งด่วนเท่า Entertainment Complex นะนี่คือความรู้สึกของคนที่อยากเห็นความยั่งยืนความเจริญเติบโตของบ้านเมืองที่แข็งแรงต่อไปดังนั้นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหลายท่านก็มีคะแนนท่านก็มีประชาชนถ้าอยากประสบความสำเร็จในสิ่งที่สัญญากับประชาชนไว้ขอให้ช่วยกันกดดันเรื่องนี้เชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้จะไม่มีคนค้านนะเพราะเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจประชาชนโดยตรงนั่นเองค่ะก็เหมือนไม่มีการเหน็บนะ Entertainment Complex ไปนิดหน่อยนั่นเองนะคะซึ่งก็นี่เป็นสัญญาณนะที่มาจากคุณเนวินนั่นเองค่ะขณะที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 6 เมษายน 2568 ค่ะที่พรรคภูมิใจไทยนะได้มีการทำบุญครบรอบวันก่อตั้งก้าวสู่ปีที่ 17 ค่ะโดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเป็นประธานนะพร้อมด้วยนายชัยชนกชิดชอบเลขาธิการพรรคและก็คณะกรรมการบริหารพรรครัฐมนตรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกพรรคเข้าร่วมพิธีทางศาสนาพุทธและศาสนาอิสลามค่ะโดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความคลึกครื้นนะจากนั้นก็มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2568 มีวาระสำคัญก็คือการแก้ไขข้อบังคับพรรคภูมิใจไทยและก็มีการเปลี่ยนโลโก้พรรคเป็นสีน้ำเงินล้วนทั้งหมดนะซึ่งหมายถึงการดำเนินงานทางการเมืองที่ยึดมั่นในวิถีของความเป็นไทยค่ะสื่อถึงความรักชาติจรรโลงศาสนาและเทิดทูนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนไทยทั้งชาติภายในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะต่อมาเวลา 11:15 น.ค่ะนายอนุทินพร้อมด้วยกรรมการบริหารพรรคได้ขึ้นอัฒจันทร์บริเวณด้านหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดตัวสีตราสัญลักษณ์ใหม่ของพรรคภูมิใจไทยเป็นสีน้ำเงินล้วนนะคะซึ่งนายอนุทินได้กล่าวว่าการเปลี่ยนตราสัญลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยว่า พรรคภูมิใจไทยเป็นสถาบันทางการเมืองที่มีอายุครบ 16 ปีในวันนี้ ว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นสถาบันการเมืองที่มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องมีประสบการณ์การทำงานทางการเมืองและการบริหารมาแล้วทุกรูปแบบนะในทุกสถานการณ์บ้านเมืองนะเป็นพรรคการเมืองฝ่ายบริหารเป็นพรรคการเมืองฝ่ายค้านเป็นพรรคการเมืองที่ถูกแช่แข็งในห้วงเวลาการเมืองไม่ปกติไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดค่ะพรรคภูมิใจไทยสามารถบริหารจัดการพรรคดูแลสมาชิกพรรคและดำเนินงานทางการเมืองมาได้โดยไม่มีสะดุดไม่มีหยุดพักนะ16 ปีที่ผ่านมาเราทำงานกันทุกวันไม่มีวันหยุดสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเข้าไปทุกพื้นที่ที่ประชาชนมีปัญหาช่วยกันแก้ไขปัญหาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนสม่ำเสมอไม่เคยทอดทิ้งประชาชนจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งแต่เราทุกคนมีหน้าที่เพราะเราอาสาเป็นผู้แทนราษฎรอาสามาทำงานการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนทุกลมหายใจของเราคือสำนึกในบุญคุณของประชาชนตระหนักในความเดือดร้อนของประชาชนและทุกวันเวลาของเราคือความตั้งใจจะทำงานเพื่อตอบแทนพี่น้องประชาชนค่ะอย่างไรก็ตามค่ะแม้ว่าเสียงในสภาค่ะจะมีมากมายขนาดไหนก็ตามนะแต่ก็ที่น่าแปลกใจในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยค่ะพรรครวมไทยสร้างชาติและก็พรรคชาติไทยพัฒนานะจะร่วมสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาคัดค้านนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะก็ต้องคอยดูในวาระ2ว่าทางพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรนะต้องติดตามกันต่อไปนะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ทุกคนดรมาริกาสกินแคร์ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวแม่ที่กำลังมามากๆ ดรมาริกาเอ็กซ์ตร้าเซรั่มค่ะ ส่วนผสมของมันจะเป็นน้ำมันอะโวคาโดจากประเทศสเปน แล้วก็มี astaxanthin แล้วก็มีนะคะน้ำมันจากเมล็ดแมคเคเรน แล้วก็มีน้ำมันจากเมล็ดดอกทานตะวัน และมีนะคะสารสกัดตัววิตามินอ e และอื่น ๆ ที่จะทำให้หน้าของเธอเนี่ยดีและก็เลิศขึ้น ตัวนี้จะลดความเหี่ยวย่น และจัดการเรื่องฝ้ากระและจุดด่างดำเป็นเซรั่มนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางคืน แล้วก็กลางวัน น่าจะฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีเลย ตัวนี้คือตัวที่ดรมาริกาใช้แล้วดีมาก
ดรมาริกาเอ็กตาเซรั่มผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวหน้า ปริมาณ 20 กรัม ราคาเพียง 1,250 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0942369493 หรือ Line @shop4.store อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
The Truth เจาะลึกจริง